คุณเดสตินเนี่ยเขาก็พูดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนอะเดือน สิบเอ็ด นะครับ เดือนเอ่อพฤศจิกายนใช่ไหมยอดขายของเครื่องเล่นเกม ซึ่งปกติเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดนะครับ ยอดขายของเครื่องเล่นเกมในอเมริกา อันนี้ย้ำว่าอเมริกานะ มันตกลงไปแบบทุกค่ายเลยนะครับผมแม้แต่ตัว Nintendo Switch ที่ไม่ใช่ว่า Switch หนึ่ง หรือว่า Switch สองนะแต่ว่าเรียกรวมๆแล้วกันเนี่ยลดไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Xbox เนี่ยลงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของตัว PlayStation ห้า เนี่ยลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างเป็นข่าวร้ายทีเดียวหลักๆก็เหมือนที่เราพอทราบกันนะครับ ก็คือช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจในอเมริกาก็ไม่ดีเลยนะ คนก็รู้สึกว่าจะต้องเก็บเงินนะครับ เพื่อที่จะมีชีวิตรอดนะ จะไม่สามารถที่จะมาซื้อเครื่องเล่นเกมได้ แต่ว่าสาเหตุเบื้องหลังเนี่ยมันมันมีอะไรมากกว่านั้นเนอะเขาก็เข้าไปดูว่าราคาต่อ unit เนี่ยนะครับ ราคาเฉลี่ยนะต่อเครื่องเล่นเกมนะปัจจุบันเนี่ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญนะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บวกๆ ซึ่งก็ตรงกับราคาของบ้านเราใช่ไหมทั้งตัว Switch ทั้งตัว PlayStation ทั้งตัว Xbox ซึ่งอาจจะไม่ได้มีขายเป็น Official นะ แต่ก็เราจะเห็นว่า Average เนี่ยมันก็อยู่ที่แถวๆนี้นะ ในขณะที่ราคาเครื่องเล่นเกมสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่จำนวนของเครื่องเล่นเกมเนี่ยก็ขายได้น้อยขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นความน่ากังวลในเชิงเศรษฐกิจ ซึ่งถ้ามันเป็นเฉพาะปีนี้ปีเดียวเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเราก็พอรู้ข่าวกันเนอะผีซ้ำด้ามพลอยใช่ไหมว่าราคาแรมเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เหมือนที่เรามาเคยรายงานไปว่าตัว เอส เอส ดี เนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปเพราะมันผูกกันอยู่เนาะทั้งแรมแล้วก็ เอส เอส ดี นะครับ เพราะฉะนั้นปีถัดไปเนี่ยนะก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือค่ายเกมอ่ะตอนนี้ยังไม่มีการประกาศขึ้นราคาอะไรใดๆเนอะแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเขาจะแก้เกมในสิ่งนี้ได้ยังไงนะครับ ว่าราคาแรมเพิ่มขึ้นเนอะแล้วก็ในขณะที่ราคาแรมเพิ่มขึ้นใช่ไหมพูดง่ายๆคือต้นทุนการผลิตมันเพิ่มขึ้นเนอะแล้วทำยังไงให้ผู้ซื้อที่มีจำนวนน้อยลงด้วยเนี่ยกลับมาซื้อนะจะทำอะไรทำแบบไหนนะครับผมอันนี้จะส่งผลกระทบต่อสองเรื่องทันทีนะเรื่องแรกก็คือคุณเดซินก็บอกว่า ห้า ปีต่อจากนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่มีเครื่องคอนโซล next gen เหมือนที่เราคาดการไว้นะครับ เพราะว่าถ้ามีตอนนี้ก็คือยังไม่มีคนซื้อใครจะซื้อนะแค่ใช้ค่าใช้จ่ายในประจำวันเนี่ยคนก็รู้สึกว่าเครื่องคอนโซลณปัจจุบันนะไม่ต้องเป็น next gen เนี่ยก็แพงเกินไปแล้วนะครับ